รอ รอลุ้นน้องวัวจ้ะ เห็นบ่ เพิ่งคลอดนี่กำลังรอลุ้นน้องวัวจ้ะ มันจะได้ออกมาตอนใดนี่ ลุ้นกันใกล้ๆเลยจ้า อุ๋งอิ๋งหนีแม่ ซูมกันชัดๆเลย วินาทีน้องวัวกำลังจะออก น้องเป็นหนึ่ง หมากะวนเพราะหมาแหม อุ๋งอิ๋ง หนีแม่